ฝึกงานในแอมไหม คือจริงๆอ่ะก็แบบเคยถามไว้ว่าแบบเออฝึกได้ไหม แต่ว่าอยากจะลองใช้ความสามารถที่แท้จริงดูก่อนว่าถ้าสมมติว่าเรายื่นฝึกงานไปที่อื่นที่แบบว่าเออที่แบบอยากทำอะไรเงี้ยจะได้ไหม ถ้าแบบว่าได้ที่ที่อยากทำก็อาจจะทำที่ที่อยากทำแค่รู้สึกว่าเอออาจจะเหนื่อยแหละ เพราะว่าเราอาจจะต้องแบบเข้างานจริงจังทำงานจริงจังอะไรเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่า once in a life นะคะทุกคนฝึกงานมีครั้งเดียวนี่ so let's try พอฝึกงานงานวงตุ้ม แต่คือแบบคิดว่าตอนสัมภาษณ์อะคือเพราะว่ามันต้องใส่แบบ contact อะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าอาจจะโดนถามอยู่แล้วว่าแบบว่าว่างไหมอะไรเงี้ย สะดวกทำงานแบบไหนอะไรเงี้ย คิวตารางงานอะไรเงี้ย ก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าเขาจะแบบไม่โอเค แต่ก็ต้องหางานที่ฝึกที่แบบค่อนข้างแบบ flexible นิดนึงเพื่อแบบว่า คือเครียดนะ เอาจริงๆคือเครียดเพราะรู้สึกว่าแบบอยากจะใช้ความสามารถ แล้วก็รู้สึกว่าคือถ้าสมมติเราแบบไม่ฝึกงานที่ที่แบบได้ทำงานจริงๆอะเราก็อาจจะแบบ คือถ้าหนูอยู่วงจนครบแล้ว แล้วถ้าหนูไม่มีประสบการณ์ในการทำงานหนูจะมีงานทำไหมทุกคนหนูก็รู้สึกว่าหนูควรจะมีแบบ connection อะไรสักอย่างไว้อะไรเงี้ย